จังหวัด และขณะนี้ก็มีความสำคัญ ซึ่งผมจะไม่บอกว่าขนาดไหนก็ได้ไปวิเคราะห์กันถึงความเป็นไปไม่ได้ของการเลือกตั้งในประเทศไทยเพราะว่า กรรมการกกต.ในทุกจังหวัดถูกครอบงำในพรรคการเมืองหมด กระทรวงมหาดไทยถูกทำลายโดยสิ้นเชิง การทำลาย กฎหมายของกระทรวงมหาดไทยนั้น พรรคประชาธิปัตย์และนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกพ.ก็สมคบด้วย ถึงจะไม่สมคบก็ไม่แก้ไขถึงจะแก้ไขก็ไม่ทันเวลาซะแล้วปล่อยให้พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง โกงการเลือกการสอบคัดเลือกในอำเภอ นะครับกพ.และกพร.ก็กพค.ก็ตัดสินว่าการสอบในอำเภอเป็นโมฆะใช้ไม่ได้ แต่มันก็ไม่เชื่อมันก็ดันทุลังเอาพวกนั้นมาจ่อไว้สอบครั้งใหม่มันก็เอาพวกนั้นอีกสอบ เลื่อนชั้นในอำเภอ49กพค.คือคณะกรรมการคุ้มครองคุณธรรมนะครับ พิทักษ์คุณธรรมก็บอกว่าผิดกฎหมาย มันก็ไม่เป็นไรมันก็ให้รักษาการไว้อย่างนั้นมันไม่แต่งตั้งนะครับ การแต่งตั้งอธิบดีกรมปกครองผิดกฎหมายกพค.ก็บอกแล้วกพ.ก็อนุมัติแล้วก็บอกแล้วว่าให้แก้ไข เข้าคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็บอกโอเคถูกต้องแล้วต้องทำตามที่กพ.ว่าขณะนี้มันทำหรือเปล่าครับไม่ทำครับมันจะคอยให้ กกต.อนุมัติซะก่อนแล้วจึงจะไป หอโปรดเกล้าทั้งที่มันไม่จำเป็นเลย นายอำเภอข้าหลวงและปลัดจังหวัดที่เขาแต่งตั้งเนี่ยยังไม่ทันได้โปรดเกล้าเลยมันส่งไปทำหน้าที่แล้วแต่ในกรณีนี้พรรคที่ครอบครองกระทรวงมหาดไทยอยู่ไม่ยอมให้ อธิบดีกรมการปกครองคือนายวงศักดิ์เนี่ยได้กลับคืนสู่ตำแหน่ง ทันที ที่เขาทำกับตำแหน่งอื่นๆซึ่งเขาถูกห้ามไม่ให้ทำแต่เขาทำทั้งนี้เพราะว่าถ้านายวงศักดิ์เข้าไปแล้วเนี่ยไอ้ข้าหลวงไอ้นายอำเภอที่ไปช่วยเลือกตั้งในพรรคของเขาเนี่ยมันจะกระทบกระเทือนเขาก็จะชิ่งไปให้มันยาว ไปจนสิ้นสุดการเลือกตั้งและเมืองไทยทำยังไงเมืองไทยก็ต้องยอมเพราะว่ามันบิดเบือนมันเชือนเฉยกันไปทั้งประเทศมันไม่ใช่เชือนเฉยแต่คนทำอย่างเดียว ผมไม่ได้บอกว่าพวกเราต้องลุกฮือขึ้นแล้วไปเผาศาลากลางจังหวัดเปล่าเลยผมไม่ได้บอกเช่นนั้นเลยแต่ผมบอกว่ามีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง พี่น้องใครเป็นนายอำเภอ เห็นเขาโฆษณาผิดพวกเราตั้งแต่พรุ่งนี้เลย มาถามนักวิชาการของพันธมิตรเนี่ย ว่าป้ายการเมืองที่พันธมิตรไปฟ้องเนี่ย ว่าเป็นสัญญา จะให้เนี่ยมันผิดกฎหมายมีของพรรคไหนบ้าง แล้วเราต้องเอาเองเลยไปกกต.เองเลยจะไป5 คน 10 คน 20 คนก็ไปเลยไปฟ้องเองเลยไปถามเองเลยต้องทำทุกวัน ต้องทำทุกอย่าง มันจึงจะบรรเทาความเสียหายซึ่งมันสะสมมานานจากระบบการเมืองซึ่งนักการเมืองชั่วมันผสมพันธุ์กันไปทุกพรรคมันเป็นมะเร็งทุกพรรคมันเป็นเอดส์ทุกพรรค DNA มันเลวแล้วเราจะให้พวกนี้นะหรือมาปกครองบ้านเมืองฝากอนาคตของลูกหลานเราไว้กับมัน ชาติหน้า ผมจะบอกว่าชาติหน้าเนี่ยครับแต่ว่าแท้ที่จริงมันคงจะพูดว่าที่พวกเรามาอยู่อย่างเงี้ยชาติหน้าเราก็ชนะมันไม่ได้ถ้าเราดีแต่ประท้วงแล้วไม่ทำอย่างอื่นให้หนักแน่นกว่าเดิม นะครับอย่าไปฆ่าเขานะครับอย่าไปทำอย่างสีแดง แต่ว่าเราต้องทำให้เขารู้ว่าเรารู้ทันแล้วเราต้องช่วยกันแก้ไขนะครับ การเลือกตั้ง ถ้าเกิดขึ้น จะนำไปสู่สงคราม ของคนทุกคนสู้กับทุกคน นะครับ จะมีการเผาบ้านเผาเมืองจะมีการเอาคนต่างด้าวเข้ามาต่อสู้ จะมีการต่อสู้คดีจะเป็นโมฆะหรือไม่โมฆะยังไม่ทราบ แต่อย่างไรก็ตามจะต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าถึงวันเลือกตั้งแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องให้คะแนนโหวตโนมีมากที่สุดที่จะมีได้ และต้องเตรียมต่อสู้ต่อ และต้องเตรียมต่อสู้ต่อ ไม่กลัวใช่ไหมครับ ไม่ประมาทนะครับ แล้ว อย่าไปเผลอให้ DNA เลวของนักการเมืองเหล่านั้นเข้ามาสู่ตัวเรา ผ่านลูกหลานของเราผ่านเพื่อนร่วมรุ่นของเราผ่านเพื่อนร่วมชั้นของเรานะครับ เขาจะเดินทางไหนให้เขาเดินไปแต่เรา ต้องอย่ายอมจำนนกับความชั่วเหล่านี้ถ้าเราไม่ทำเสียวันนี้นะ ลูกหลานเราก็จะต้องเป็นทาสพวกนี้ต่อไปถึงชาติหน้า3 หรือ 4 ชั่วคนจะพ้นหรือเปล่าผมยังไม่ทราบเลยแต่ขอให้โชคดี ตราบใดที่ยังมีคนยืนเด่นและท้าทาย มันก็ผ่านเราไปไม่ได้หมูหมูหรอกนะครับเราจะต้องลุกขึ้นมายืนและท้าทาย แต่ต้องทำให้เขาเห็นว่ากูรู้ทันมึงนะ กูรู้ทันมึงนะพวกมึงโกหกปกปิดบิดเบือนเชือนเฉยละเลยทำลายกฎหมายนะครับทำลายกฎหมายทำลายขื่อแปบ้านเมือง นะครับทำลายบ้านเมืองทำลายขื่อแปโคตรพ่อโคตรแม่มึงเตรียมมาโกงกูไม่ยอม นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับข้อคิดและกำลังใจจาก อาจารย์ปราโมทในช่วงโค้งสุดท้ายที่เราจะไปโหวตโนในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะครับ สุดท้ายครับ เชิญครับอาจารย์พันเทพครับ
คุณเติมศักดิ์จะอ่านข่าวที่เป็นสิริมงคลหน่อยจะดีไหมครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่นี่ยังไม่ทราบเลยนะครับ
ครับได้ครับผมขออนุญาตอ่านในช่วงท้ายนี้นะครับ วันนี้เวลา 17:38 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชโองการให้ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ธีรวัฒน์ กุลธนันท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานโครงการแก้ปัญหาจราจรโดยรอบโรงพยาบาลศิริราช โครงการแก้ปัญหาจราจรโดยรอบโรงพยาบาลศิริราชเป็นการดำเนินการต่อเนื่องกับโครงการทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีและสะพานพระราม 8 เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรในบริเวณดังกล่าว เนื่องจากสี่แยกศิริราชเป็นจุดเชื่อมต่อของโครงข่ายจราจรถนนอรุณอมรินทร์กับถนนพรานนกถนนอิสรภาพและถนนจรัญสนิทวงศ์รวมทั้งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลศิริราชซึ่งในแต่ละวันจะมีผู้มาเข้ารับการรักษาพยาบาลและประชาชนในพื้นที่ผ่านเข้าออกเป็นจำนวนมากเกินกว่าระบบโครงข่ายถนนที่มีอยู่จะรองรับได้